ข้อ 18 ตู้ใส่หนังสือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดความยาวจากด้านนอกได้ 1.75 เมตร แผ่นไม้ด้านข้างตัวผู้ใช้ไม้อัดชนิดหนา 0.5 เซนติเมตร ความยาวภายในตู้ยาวกี่เมตร ข้อ 1 1.70 เมตร ข้อ 2 1.74 เมตร ข้อ 3 1.76 เมตร และข้อ 4 1.80 เมตร อ่ะ ค่อยๆวาดภาพก็ได้ สำหรับข้อนี้นะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตู้หนังสือ น้องนึกภาพตู้หนังสือนะ พี่วาดคร่าวๆสมมติ ตู้มันเป็นอย่างนี้ถูกปะ ปึ๊บ มันจะต้องมีความหนาของไม้ด้านข้างๆนี้นึง แล้วก็ลึกเข้าไปอย่างนี้ นี่คือตู้ที่ใส่หนังสือถูกไหมคะ นี่คือตู้ใส่หนังสือนะ ปึ๊บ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  เส้นปะลงมา นี่คือตู้ใส่หนังสือ เขาบอกว่าถ้าวัดความยาวจากด้านนอกเลยอ่ะ จะได้ทั้งสิ้น 1.75 เมตร ถูกเป้า ฟึบ นี่คือความยาวจากด้านนอกทั้งหมดจริงมันถึงแค่ตรงนี้พอตรงนี้มันเป็นด้านมิติเฉยๆไม่นับละกัน และเขาบอกว่าแผ่นไม้ด้านข้างเนี่ย เขาใช้ไม้หนา 0.5 เซนติเมตร แสดงว่าไอ้ไม้ด้านข้างตัวเนี้ย ที่มันอยู่ด้านเนี้ย ความหนาของมันคือ 0.5 เซนติเมตร และไม้ด้านข้างเนี้ยก็หนาอีก 0.5 เซนติเมตร ถูกเปล่า เพราะฉะนั้นเขาต้องการทราบว่าภายในตู้เนี่ยยาวกี่เมตร น้องก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย ถ้าด้านข้างอีก 0.5 เซนติเมตร ตรงนี้อีก 0.5 เซนติเมตร ถูกปะ เพราะฉะนั้นจะต้องลบไปอีกเท่าไหร่ ลบไปอีก 1 เซนติเมตร ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ทั้งหมดยาว 175 เมตร แต่พี่ถามก่อนว่า 1 เมตรมีค่าเท่ากับกี่เซนนะ 1 เมตรมีค่าเท่ากับ 100 เซนติเมตร ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้า 1.75 เมตร ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 100 คูณด้วย 1.75 เท่ากับ 175 เซนติเมตร แต่ว่าด้านข้างหนาด้านละ 0.5 0.5 แสดงว่าก็ต้องลบออกอีก 1 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตู้ใส่หนังสือความยาวก็ต้องเป็น 100 ขอโทษนะ 175 เซนติเมตร ลบด้วย 1 เซนติเมตร ก็จะเหลือ 174 เซนติเมตร ซึ่งเรารู้แล้วว่า 1 เมตรมี 100 เซนตะกี้เราแปลงจากเมตรให้กลายเป็นเซนทีแล้วก็แปลงกลับจากเซนให้กลายเป็นเมตรทำไงเอ่ยก็ต้องหารด้วย 100 ถูกปะหาร 100 ก็กลายเป็น 1.74 เมตรนั่นเอง ซึ่งตอบข้อ 2 นะ สรุปโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่าไงเอ่ย เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเขาให้ไม้มาเท่านี้หน่วยเป็นเมตร เราต้องแปลงเมตรให้กลายเป็นเซนติเมตรก่อน พอแปลงเป็นเซนปุ๊บลบกันแล้วก็แปลงกลับมาเป็นเมตรเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นคำตอบเป็นข้อ 2 วิธีที่จะทำให้ข้อนี้ง่ายขึ้นก็คือ วาดรูปเพิ่มเติมเข้าไปถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นะ